Nissan Navara Black Edition รถกระบะ 4 ประตูนะคะ ตัว 2.5e ใครสนใจอยากได้รถสีแดง สีสวยสดใสออกรถฟรีดาวน์ลูกค้าฐานเงินเดือนอยู่ที่ 22,000 บาท เช่าซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำนะคะ หรือว่าจะซื้อสดก็สามารถมาคุยรายละเอียดกันหน้างานได้เลยค่ะ ใครสนใจใครอยากได้กดไลค์กดแชร์แล้วไปดูรายละเอียดในคลิปเลยค่ะ เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าอีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ ถนนเสรีไทยซอย 68 นะคะ ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพก็อาณาจักรขายรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะคะ เห็นน้องจ๊ะจ๋าแล้วนะคะ ต้องนึกถึงนาวาร่านะคะ ก็คือนิสสันนั่นเองนะคะ วันนี้ก็มีรถสีสวยสดใสสีแดงๆนะคะ มารีวิวให้ชมกันอีกแล้วกับรถปี 2016 จดปี 2017 ไมล์วิ่ง 29,000 กว่ากิโลเมตรนะคะ ซึ่งราคานะคะบอกเลยว่าสามารถจับต้องได้ทุกคนนะคะ ราคาไม่แพง ราคาอยู่ที่ 549,000 บาทนะคะ รถแท้ป้ายแดงมือเดียว ไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้นะคะ เป็นรถบ้านนะคะ ใช้มือเดียวจริงๆ แล้วก็แถมยังใช้ไมล์ไปเพียง 29,000 กิโลเมตรนะคะ ใครสนใจอยากได้นะคะ ห้ามพลาดเลยจริงๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องจ๊ะจ๋าไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปชมความสวยความเดิมของรถคันนี้กัน แล้วก็น่าสนใจยังไงนะคะ ค่อนข้างจะเป็นกระบะที่ราคาถูกนะคะ ในราคาตลาดราคากลางตอนนี้นะคะ ราคาค่อนข้างถูกแล้วก็ผ่อนสบาย จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ออกรถไม่ต้องฟรีไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ หรือใครจะซื้อสดก็ถือว่าคุ้มแน่นอนนะคะ ในชั่วโมงนี้ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดด้านหน้านะคะ ความสวยความเดิมนะคะ สังเกตนะคะ ไฟหน้าสวยเดิม ใหม่ๆ ใสๆกริบเลยนะคะ สภาพรถนี้ไม่เคยผ่านการกลับสีนะคะ กระจังหน้าสีดำสวยนะคะ เป็นรุ่น Black Edition ที่ค่อนข้างจะขายดีนะคะสำหรับน้องจ๊ะจ๋าในช่วงนี้นะคะ ขายดีจริงๆ เพราะว่าสภาพรถเนี่ยกริบแล้วก็เอี่ยมใหม่มากนะคะ ใครที่ชื่นชอบความสดใสของสีแดงนะคะ แล้วก็ถูกโฉลกกับสีแดงนะคะ คันนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันราคาก็ไม่แพง ไฟตัดหมอกมีให้ครบนะคะ สติกเกอร์ติดครบรอบคันนะคะ สติกเกอร์นี้เป็นลายติดตั้งมาจากป้ายแดงนะคะ ซุ้มล้อนะคะเหมือนเดิมสภาพสวยสภาพเดิมนะคะ สวยๆ ใหม่ๆเลยกริบๆเลยนะคะ FC คนไหนที่ชื่นชอบแล้วก็เป็น FC น้องจ๊ะจ๋านะคะ ห้ามพลาดเลย ส่วนล้อแม็กนะคะ ตัวนี้จะได้ในส่วนของยางโตโยนะคะ มาพร้อมแม็กขอบ 18 นะคะ แม็กอลลอยนะคะ เป็นแม็กที่เป็นแม็กเดิมๆของป้ายแดงมาเลยนะคะ เป็นสีดำลายแบบนี้เลยลายสีดำลายสปอร์ตนะคะ พร้อมสกรู6รูนะคะ นี่คือสภาพรถสวยๆเดิมๆ แล้วก็รวมไปถึง สภาพใต้ซุ้มล้อนะคะของเดิมนะคะที่ติดตั้งมาจากโรงงานรถไม่เคยแก้ไขรถไม่เคยชนไม่เคยพลิกคว่ำนะคะไม่เคยดัดแปลงมาเลย บันไดทางขึ้นก็อยู่ในสภาพสวยสภาพเดิมนะคะสมบูรณ์แบบพร้อมรวมมาถึงสติกเกอร์ที่เป็นสีดำตัดกับสีแดงทำให้ลงตัวและดูสวยงามนะคะแล้วก็ไฟเลี้ยวก็เป็นแบบ LED นะคะยาวมาเลยนะคะรวมมาถึงกันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ในส่วนของฟิล์มนะคะลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยฟิล์มติดมาให้แล้วนะคะขนาด60รอบคันนะคะฟิล์มขนาด60รอบคันนะคะฟังก์ชันมีมาให้ไม่เคยหวงนะคะ Smart Entry ให้มานะคะที่เปิดประตูเป็นสีดำตัดกับสีแดงนะคะช่วงนี้นะคะใครที่อยากได้รถราคาถูกๆนะคะแล้วก็ไม่อยากใช้เงินออกรถนะคะแม้แต่บาทเดียวก็ติดต่อน้องจ๊ะจ๋าเข้ามายินดีให้คำแนะนำนะคะ ในส่วนนี้นะคะของด้านล่างในส่วนของคัสซีนะคะของตัวรถกระบะคันนี้นะคะก็ของเดิมแท้โรงงานทั้งหมดนะคะพยายามให้ดูให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะล้อแม็กก็ไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยร้าวนะคะสภาพของเดิมจากป้ายแดงทั้งหมดนะคะรอยดอทเม็ดดอทยังอยู่เหมือนเดิมนะคะสภาพรถอะไหล่ต่างๆนะคะรวมมาถึงล้ออะไหล่ใต้ท้องรถนะคะ ล้ออะไหล่ใต้ท้องรถก็แถมมาให้ตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะคะล้ออะไหล่ยังไม่โดนถนนเลยนะคะสภาพช่วงล่างนะคะแน่นหนึบเหมือนเดิมนะคะตัวนี้เจ้าของเดิมนะคะติดไฟนะคะมาเพิ่มนะคะใต้ท้องรถแค่นั้นเองนะคะก็ไม่มีผลกับการขับขี่นะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นสภาพนะคะข้างกระบะนะคะน้องจ๊ะจ๋าก็จอดก็ยืน รีวิวนะคะอยู่ในซองนะคะพื้นที่ก็อาจจะแคบนิดนึงนะคะสัญลักษณ์เหมือนเดิมนะคะ Black Edition ไฟท้ายสวยใสใหม่นะคะของเดิมแท้จากโรงงานส่วนนะคะ กล้องถอยหลังก็มีติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะรวมไปถึงคำว่านาวาร่านะคะแล้วก็กันชนท้ายนะคะสภาพสวยสภาพเดิมมีให้เรียบร้อย liner นะคะรวมไปถึงสภาพ liner นะคะสภาพ liner ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะลูกค้าสภาพยังสวยแล้วก็พร้อมใช้งานนะคะสภาพไม่ได้ผ่านการบรรทุกหนักหรือว่าใช้งานหนักมาอย่างนั้นเองนะคะ อันนี้คือด้านหลังนะคะแล้วก็ด้านข้างกระบะนะคะสีสวยๆสดใสนะคะรับรองที่ถ้าลูกค้าได้มาชมรถตัวจริงก็คือรถตัวจริงสภาพสวยสดใสกว่าในกล้องแน่นอนนะคะวันนี้นางจะจากการันตีเลย คิ้วซุ้มล้อนะคะคิ้วโป่งซุ้มล้อก็มีให้ครบทั้ง4ล้อนะคะคือแค่ชุดเดียวเนี่ยเหมือนเรื่องจ๊ะจ๋าเคยบอกเลยคือต้อง 8,000 บาทเลยนะคะแล้วก็สภาพล้อด้านฝั่งขวาด้านหลังนะคะเหมือนเดิมไม่มีรอยร้าวรอยแตกนะคะทุกซอกทุกมุมเลย นี่คือสภาพใต้คัสซีด้านหลังนะคะ นี่คือสภาพรถเดิมๆรวมไปถึง ด้านข้างฝั่งขวานะคะรอสปาทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบนะคะรับประกันว่าได้ลูกค้าได้รถสวยรถเดิมแน่นอนนะคะไปดูภายในกันบ้างนะคะภายในนะคะสภาพภายในนะคะสีดำทั้งหมดเลยนะคะรวมไปถึงแผงประตู นี่เลยแผงประตูรอยเม็ดอาร์ครอยน็อตไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับนะคะของรถ สภาพสวยเดิมมากเลยนี่เลยนะคะ สภาพสวยฟังก์ชันนะคะให้มาเยอะนะคะสำหรับนาวาร่าที่พับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้าที่ปรับกระจกไฟฟ้านะคะรวมไปถึงพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะปุ่ม Engine Start นะคะหรือว่าสตาร์ทมือแล้วก็คอนโซลตรงกลางสีดำเล่นเครื่องเล่น VCD ได้มองกล้องถอยหลังแอร์อัตโนมัตินะคะคอนโซลเกียร์นะคะ6 speed หุ้มด้วยหนังนะคะสภาพยังสวยใหม่สดนะคะรถ สภาพสวยเดิมนะคะ เบาะสภาพเบาะหนังก็ยังใหม่นะคะดูใหม่ดูสวยนะคะดูยังไงก็ไม่เก่าเลยนะคะดูยังไงก็ไม่เก่าเลยแล้วก็ headroom ก็อยู่ในสภาพที่สะอาดนะคะสดใหม่ นะคะถ้าสวยกว่านี้น่าจะเป็นป้ายแดงแล้วนะคะลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ประตูด้านหลังนะคะ ประตูด้านหลังนี่เลยนะคะ ได้ในส่วนของสภาพใหม่ๆสวยๆเดิมๆเลย รถกว้างมากนะคะนั่งนุ่มสะดวกสบายไม่แออัดแน่นอนนะคะ นี่คือสภาพรถเดิมๆนะคะลูกค้ารถไม่ได้ผ่านการตกแต่งแก้ไขดัดแปลงมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะคันนี้เครื่องยนต์นะคะวิ่งไปเพียง 29,000 กว่ากิโลเมตรนะคะเป็น ไมล์แท้นะคะไมล์เดิมไม่ได้ผ่านการกรอไมล์มาแต่อย่างใดนะคะอันนี้คือ สามารถตรวจสอบแล้วก็ตรวจเช็คได้เลยนะคะกับโชว์รูมนิสสันทั่วประเทศนะคะเดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องยนต์กันค่ะ มาถึงสภาพเครื่องยนต์นะคะอันดับแรกที่น้องจ๊ะจ๋าจะให้ดูนะคะก็คือรอยเม็ดอาร์คต่างๆหรือน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ รถทุกคันนะคะที่สภาพเดิมจะไม่มีรอยแก้ไขไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันไม่มีรอยคายของน็อตนะคะรอยเม็ดอาร์คทุกเม็ดอยู่ครบทุกจุด นี่เลยนะคะ ให้เห็นสภาพกันเดิมๆเลยนี่คือรถสภาพเดิมสภาพที่ไม่เคยผ่านการชนนะคะ ไม่เคยชนมาแน่นอนเพราะว่าน็อตยังไม่มีการขยับไม่มีรอยแก้ไข ไม่มีรอยพ่นสีไม่มีรอยโป๊สี นะคะนี่เลยนี่คือสภาพรถสวยๆเดิมๆนะคะนี่เลย ลูกค้าสนใจก็โทรหาน้องจ๊ะจ๋าที่เบอร์ 094-298-7766 นะคะ นี่คือสภาพเครื่องยนต์นะคะสภาพเครื่องยนต์ที่ไม่ได้ผ่านการแก้ไขดัดแปลงนะคะไม่ได้ผ่านการตกแต่งมา แบตเตอรี่ใช้งานได้ปกตินะคะรถของเรามีการตรวจเช็คนะคะตลอดอยู่แล้วนะคะแล้วก็ก่อนรับเข้าก็ต้องคัดแล้วคัดอีกนะคะเป็นรถสภาพเกรด A นะคะก่อนมาถึงนะคะมือลูกค้านะคะลูกค้าก็พร้อมใช้งานได้เลยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วสำหรับรถของเรานะคะมั่นใจได้ในการคัดรถค่ะ ฉนวนกันความร้อนก็ยังอยู่ในคงสภาพเดิมนะคะ สภาพที่ไม่ได้แก้ไขดัดแปลงนะคะ ฝากระโปรงก็เดิมๆนะคะ รอยเม็ดอาร์คครบหมดไม่มีรอยพ่นสีโป๊สีนะอันนี้ก็จะมีทางทีมช่างเขาจะมาตรวจสอบนะคะ รถของเราที่นำเข้ามานะคะ แทบทุก 3 เดือนเลยนะคะ วันนี้ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่องของน้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรดเอไปด้วยนะคะ เพื่อจะได้รถสวยๆราคาถูกผ่อนสบายๆอย่างนี้ไปใช้งานนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะคะ ใครที่อยู่ในปริมณฑลก็ซื้อได้ไม่สะดวกมาจัดไฟแนนซ์เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปหาถึงที่ค่ะสำหรับวันนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ